สอง
สำหรับควันหลงของเกมลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้เมื่อวานนะก็ถือว่าแท็กติกของโค้ชทั้งสองฝั่งเองจริงๆแล้วเนี่ย นะไม่ว่าจะเป็นคล็อปเองกับเป๊ปเองเนี่ยก็เขาเรียกว่ารู้วิธีการเล่นของทีมตัวเองกับคู่ต่อสู้ดีอยู่แล้วจะเห็นได้ว่าลิเวอร์พูลเนี่ยแน่นอนได้เปรียบในความเป็นเจ้าบ้าน ใช้การ pressing แดนบนแม่ แมนซิตี้เองก็ไม่สามารถที่จะขึ้นเกมจากตั้งแต่ผู้รักษาประตูได้ นั่นคือมันจะต้องเหมือนว่าทำงานหนักมากขึ้น แล้วประกอบกับนะครับตัวผู้เล่นของลิเวอร์พูลเนี่ยค่อนข้างที่จะ full team กว่า เพราะว่านะของแมนซิตี้เองเนี่ยนะตัวไม่เต็มแล้วก็มีผู้เล่นบาดเจ็บด้วยนะครับ โดยภาพรวมทั่วไปแล้วเนี่ยนะแท็กติกก็สู้กันนะฮะในแดนหน้าแดนกลางแดนหลังเห็นได้ว่าทุกคนเนี่ยเล่นด้วยความเขาเรียกว่ารัดกุมหมดเลย เพียงแต่ว่าจุดเปลี่ยนนะอยู่ที่การที่ลิเวอร์พูลไม่เสียจุดโทษ นะฮะแล้วก็ประกอบกับนะเกมเรียกว่าโจมตี counter attack สวนกลับของลิเวอร์พูลเนี่ยค่อนข้างที่จะโดดเด่น แล้วก็นำมาซึ่งลูกแรกนะครับ ลูกที่ 2 เองเนี่ยถือว่าเป็นการเขาเรียกว่า Early Cross ทำเร็วโต้กลับเร็ว แล้วก็ทำให้ 2-0 เนี่ยเกมของลิเวอร์พูลเนี่ยสามารถที่จะคุมเกมได้อยู่ สำหรับตัวผู้เล่นที่เป็นแนวรุกที่โดดเด่นของแมนซิตี้เนี่ยน่าจะเป็นสเตอร์ลิงนะเพราะว่าสร้างความปั่นป่วน ให้กับซิตี้ได้ดีนะครับ ซึ่งในตรงนี้แหละทำให้นะลิเวอร์พูลเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะเติมเกมรุกได้เต็มที่นะครับ ส่วนฟาบินโญเองเนี่ยแน่นอนนะฮะทั้งเกมรุกเกมรับ แล้วก็การต่อบอลการ control บอลคุมจังหวะช้าเร็วได้ดีนะครับ ก็ทำให้ความห่างก็คืออยู่ที่ 9 แต้มนะครับ 9 แต้มเนี้ยจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อวานเนี่ยนะไม่น่าจะเป็นสกอร์นี้ด้วยซ้ำไป อาจจะจริงๆตอนแรกคิดว่าจะเบียดกัน แต่การนำ9แต้มเนี่ยทำให้ความมั่นใจของลิเวอร์พูลเนี่ยค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าขวัญกำลังใจดีนะแล้วก็เกมเราต่อไป ถึงแม้จะมีเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็จริง แต่ก็ สามารถเอาเรียกว่าตัวทดแทนได้ ฉะนั้นตอนนี้ก็รักษาระยะไปเรื่อยนะครับ